อะไรอะลูกเป็นไรอะ
อะไรอะอะไรคะ
มาเล่นกับนโบมาอัญญามาเร็ว
อ่าอ่านโบเรียกแล้ว
อัญญามาเร็วมาเล่นกับนโบเร็ว
อุ๊ย
นโบเรียก
เร็ว
ไปเอามาไปเอามา
นู่น นโบเรียก
อัญญามาเอาใหม่เอาใหม่มาเล่นใหม่เร็วเอาใหม่
โอ้ยวุ่นวายจังเลย
โอ๊ยเจ็บ
เอาใหม่เอาใหม่มาเอาใหม่ อัญญา
ปล่อยพ่อปุงหน่อย
อ๋อ
ใช่ต้องทักก่อน
อ่ะ สำหรับคนที่จะสั่งเสื้อน้องบิ๊กนะคะตอนนี้เปิดระบบดูด ในไลฟ์นี้ให้แล้วนะคะ
สิโอ๊ยขอดูไข่แล้ว
ยิงนัดเดียวได้นกสองตัวเป็นอย่างนี้นี่เอง
อุ้ยโอ้โหยิงเยอะเลย
ปิ้ว
เอาเร็วอัญญาล้มเร็วปิ้วโอ้
ปิ้ว หนูไม่อย่างนี้หน่อยละอ้ออย่างนี้สิลูก
เออหนูทำแบบมามีสิไหนดูสิ
ปิ้ว
ทำอย่างนี้อัญญาทำอย่างนี้
อัญญาทำท่าเจ็บด้วยสิลูก
โอ้อย่างนี้แล้วค่อยล้มอ่ะเร็ว เอาใหม่
เนาะตอนนี้น้ำไปถึงจังหวัดอะไรแล้วอ่ะ ดูดูมันดูมันแอบ โปรไฟล์เราใส่ร้องยังไงคะอัญญาหมาร้องไงลูก
คุณตัก
หมาร้องไงคะ แล้วแมวอะคะ
เมียวเมียวเมียวก่อน
แมวร้องไงคะ
มิมี่
แล้วยีราฟร้องไงคะ
อุ้ย
ยีราฟร้องไงคะ
บ้าบ้า
แล้วฮิปโปโปร้องไงฮิปโปโป อ๋อ
<laughs> โอเค
แล้วหมูเด้งร้องไงหมูเด้ง อ๋อไม่ร้องเด้งอย่างเดียว
ไหนหมูเด้งหมูเด้งร้องไงนะ
อ๋อ ในหมูเด้งร้องไง
<laughs>
นี่ทำเป็นอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
รหัสที่แคปชั่นไลฟ์ค่ะอ๋อเธอเธอปักหมุด
ไป
อัญญาแล้วหนูจะเดินยังไงอะอัญญาหมูเด้งร้องไงคะ
อ่ะไอวาอามั่งอ่ะไอวาอามั่งนะ หนึ่งสองสามหนึ่ง
นะ
คุณ
สองสาม
จิว
จิว
อ่ะได้ข้อความที่เป็นข้อความตอบกลับไปแล้วก็คือโอนมาได้เลยนะ
คุณจิวอะ
อ่าถ้าได้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติไปก็คือนั่นคือสำเร็จนะคะให้โอนเงินได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารีบ
เอามา
คุณปูบอกเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
one
ค่ะ
คุณปูบอกเรียบร้อยแล้ว
two
เรียบร้อยคือโอนเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะคุณปู
one two three เอา
เรียบร้อยคือยกเลิกเรียบร้อย
ว้าย
ใช่ไหมคะ